เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ช่องครูโด่ง Coin นะครับนอกจากจะเป็นช่องที่ หลายครั้งเรามีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งนำมาสะสมก็ใช้คำว่าเราเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวแล้วบางเหรียญก็จะเกี่ยวข้องกับงานของครูโด่งนะครับครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์ บางครั้งเหรียญ error coin หรือว่าเหรียญ mint error เนี่ยครูโด่งก็พอที่จะมองออกนะครับเราจึงเป็นคนชอบสะสมเหรียญแบบนี้แต่ว่าก็หลายเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ ก็จะเป็นเพียงแค่ปีพศเท่านั้น คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทสองเหรียญสองพศนี้ ต้องบอกว่าสองเหรียญสองพศนี้ตอนนี้จะใช้คำว่ากำลังมาแรงก็ได้ หรือว่าเป็นเหรียญที่ถ้าใครมีครูโด่งแนะนำอย่างสุด หัวใจเลยนะครับหลีกเลี่ยงการขายหรือว่าหลีกเลี่ยงไอ้ใช้เนี่ยก็ไม่แนะนำไม่ใช้อยู่แล้วล่ะเพราะมีราคาเกินหน้าเหรียญหลีกเลี่ยงการขายนะครับเพราะว่าตอนนี้สองเหรียญสองพศนี้ กำลังได้รับความนิยมเป็นลำดับต่อมานะครับแล้วก็คนอยากจะได้มากด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกพศแรกกันก่อนเลย สำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญนี้เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อย ห้าสิบ เหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับห้านะครับเหรียญนี้ครูโด่งก็ทำคลิปออกมา อยู่คลิปหรือสองคลิปนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับตอนนี้ราคากระโดดขึ้นไปอีกแล้ว มาถึงอีกเหรียญหนึ่งพศหนึ่งก็คือเหรียญนี้เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ เนี่ยสองเหรียญเนี่ยผลิตแบบหนึ่งล้านต้นๆนะ เนี่ยถามว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไหมมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับยี่สิบบาทสามสิบบาทก็อยู่ประมาณนี้บางเหรียญออกมาก็จะราคาสูงหน่อย แต่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับมีการนำเหรียญสองปีพศนี้ มาขายนะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อย หรือว่าเราจะเรียกเหรียญเก่าเก็บก็ได้นะครับผ่านการใช้น้อยซึ่งสภาพดีมาขายอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะครับ รวมส่งเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่มีการนำออกมาขายนะครับ สภาพสวยราคาก็ยิ่งสูง ครูโด่งแนะนำมาเสมอนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี นะจะทราบกันดีอยู่นะครับ ครูโด่งจะนำเหรียญแบบนี้ข้อมูลแบบนี้เข้ามาพูดมาคุยนะครับ มีการซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสม ครูโด่งแนะนำอีกครั้งหนึ่ง ใครมีสองเหรียญสองพศนี้ ถ้าไม่ได้เป็นพ่อค้าจริงๆ ครูโด่งอยากให้เก็บนะครับ เพราะว่านับวันราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นอีก เนี่ยจับให้มั่นกำให้ดีเลยเนี่ยปีสามสี่แล้วก็ปีสี่สองสืบเนื่องจากว่าปีสี่หนึ่งก็ตอนนี้ก็ร้อยกว่าบาทเนาะราคาก็จับต้องไม่ได้แล้ว ก็เริ่มจับต้องไม่ได้ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เนาะก็หลักพัน นี่คือข้อมูลนะครับที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับคลิปนี้ อี พี นี้สำหรับคนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเหมือนกับครูโด่งนะครับนี่การสะสมคือการออมอีกรูปแบบหนึ่ง การสะสมของประเภทนี้ลองคิดตามครูโด่งนะ วันนี้เก็บสองเหรียญนี้ไว้ ราคาหน้าเหรียญสิบบาท เก็บเอาไว้นะครับ ผ่านไปหนึ่งปี เนี่ยตอนนี้ราคาขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้แล้วก็ช้ำด้วย เก็บเอาไว้อีกราคาจะสูงขึ้นอีกนะครับ วันนี้เก็บ ยี่สิบ บาท ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ลดลงมาเหลือ สิบ บาท เหลือ สิบห้า บาท ไม่ใช่ ราคาเกินแล้วก็มูลค่าเกินหน้าเหรียญแน่นอน นี่คือข้อมูลเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ การเก็บคือการออม โดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.